ครับต่อไปก็จะเป็นการเคลื่อนขบวนนะครับของคณะนักกีฬานะครับผ่านท่านประธานนะครับเพื่อเข้าสีต่อไปนะครับ
ค่ะ
ขบวนแรกนี่นำโดยน้องชำนะครับน้องชำช้างนะครับแสนรู้ช้างเผือกนะครับครับผมขบวนวงโยธวาทิตนะครับจาก โรงเรียนชำปางามวิทยาคมนะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของวงโยธวาทิตเรายังมีเพิ่มเติมอีกนะครับเราสร้างนักเรียนให้เป็นนักดนตรีนักกีฬานักวิชาการควบคู่กันไปนะครับ
ค่ะ โดยเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ อ้าวดูเอ่อ
ดำรงเรียน
ดัมเมเยอร์นะครับ อันแรกนะครับนายปรีชาสุขชัยครับ ประธานนักเรียนโรงเรียนชำปางามวิทยาคมนะครับคนล่าสุดนี่ครับ โรงเรียนชำปางามวิทยาคมผู้ถือป้าย ท่านอาจารย์เจษฎาพรนะครับรถกระโทกนะครับคุณครูจาก กลุ่มสารวัตรไทยนะครับนี่ครับ เป็นคุณครูนะครับท่านขบวนต่อไปก็จะเป็นขบวนธงโรงเรียนนะครับนี่พร้อมกับชุดของอบจฉะเชิงเทรานะครับสีเขียวนะครับป้ายอบจฉะเชิงเทรานะครับป้ายธงองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งหมดนะครับแล้วก็
ค่ะ ปันทุ่มนะคะ
ขบวนนำนี่ครับ Amazing Natural Show แต่ว่า นี่ครับแม่ดัมเมเยอร์ของเราครับแม่สวยงามนะครับอืมนี่ครับสวยงามมาก แม่บกบายทักทายนะครับทางท่านประธานนะครับโอเคครับขบวนธงครับจากคณะกรรมการจัดการแข่งขัน staff ชุด staff นะครับผม
ค่ะ
ขบวนนักกีฬานะครับ
เป็นพี่มหกนั่นเองนะคะแล้วก็
ตรงนี้เป็นม หก ทั้งหมดนะครับที่เป็นฝ่ายอำนวยการในการจัดการแข่งขันกีฬาให้กับน้องๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ และตามมาด้วยสีม่วงนะคะเป็น
สีม่วง
ขบวนนะคะของสีม่วงนะคะ
กำลังจะเคลื่อนเข้าสู่สนามประกอบด้วยสีม่วงนะครับ ใน วิรชัยบุญโพนะครับ
อ่าของห้าทับหนึ่งอีกแล้วนะคะ
ผู้ถือคทา อ่า
แล้วก็ป้ายสีนะคะนางสาวอมรรัตน์แสงโคตรนะคะ
ครับผมนี่สวยงามนะครับสีม่วงแม่ ตามด้วยเด็กหญิงสุปานีครูสอน
อ่าและเด็กชาย
วรภาโกปดนะครับผมอ่า
ปรภาบัวปดนะคะ อ่า
สีม่วงนี่ทุ่มทุนสร้างมาในคอนเซ็ปต์อะไรครับรักโลกนะครับ
แล้วก็ รักโลกนะคะ
รักสิ่งแวดล้อมนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูชุดดรัมเมเยอร์ชุด leader
ลีดเดอร์สีม่วงนะคะ
มาออกแนวแนวแขกก็นะ
ใช่ค่ะแล้วสวยสุดคือน้องวัฒนานะคะ
เออ น้องวัฒนานะครับ
น้องวัดของเรานะคะ
น้องวัฒนานี่คนกลางๆนะแถวหน้าโอเคเนี่ยรักโลกนะครับห้าทับหนึ่งทั้งชุดนะครับ
เป็นมห้าทับหนึ่งอีกแล้วนะ
ทีมงานนักกีฬานะครับจาก
อ่า
สีม่วงนะครับแม่ไม่ยอมแพ้จริงๆนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
รักษาระยะได้สวยงามนะคะ
ไหนอะไรนะครับเนี่ย เราสีม่วงร่วมใช้ถุงผ้าร่วมรักษาธรรมชาติ
ร่วมใจใช้ถุงผ้า
เอาร่วมใช้ถุงผ้าโอเค
เป็นภาษาวัยรุ่นนะคะ
โอเคโอเคอ่านี่ครับสีม่วงนี่มาในคอนเซ็ปต์รักโลกนะครับรักโลกลดโลกร้อนนะครับทีมนักกีฬาสีม่วงนี่
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้บอกว่าจะมาทวงแชมป์เอ้ยไม่ใช่มาชิงแชมป์กับสีทุกสีนั่นแหละครับโดยเฉพาะ
อ๋อต้องคุยกับสีแสดก่อนนะคะ
อืมสีสีแสดเราจะดูกันว่ามามาคอนเซ็ปต์ไหน
ค่ะ
อ้าวขบวนนักกีฬาต่อไป
เป็นสีฟ้านะคะ
เป็นของสีฟ้า sky blue นะครับ
ค่ะ
ทีม sky blue นี่
ดรัมเมเยอร์นะคะนำโดยพิมพ์ประภาเกษีนะคะนักเรียนชั้นม สามทับสี่
สามทับสี่คลองเมือง <laughs> เออ
นะคะ สามทับสี่ของนะคะ
เนี่ยครับ
แล้วก็ป้ายสีนะคะพรณภามาประโคนสามทับสี่แล้วก็ธรรมทัศน์ชินวงศ์สามทับสี่ผู้ถือธงนะคะ
ครับผม อ่า แม่สีนี่ท่านอาจารย์นฤมลหนูล่านะครับโอ้โห
ค่ะ แต่ว่า
พูดถืออ่า
ท่านอาจารย์มานพนะคะไปกลมกลืนไปแล้วนะคะ
ท่านอาจารย์เอกราชครูสุเออครูเออ
เด็กชายเด็กชาย
เด็กชายเอกเอกราชนะครับวันนี้อย่าไปอยู่ใกล้นะครับ
อ่า อ่าตอนนี้ตำรวจต้องการด่วนนะคะเพราะว่ายุงกัดนะคะค่ะ
เป็นคุณครูนะเป็นคุณครูภาษาไทยอีกแล้ว อ่านี่ตำรวจประกาศจับมานานแล้วหาไม่เจอวันนี้เจอแล้วนะครับ
คุณครู ค่ะ ค่ะ
หลังแต่งงานเอาไปด้วยนะครับ
ค่ะ
เด็กชายเอกราชนะครับ
โอ้อันนี้สภาพ
หัวฟูฟู นะครับ
สภาพของผู้หญิงที่เมาเหล้าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะหัวกระเซาะกระเซิง
อ๋อนี่มาในคอนเซปต์ยาเสพติดนะครับยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตโปรดอย่าคิดริลองนะครับโอ้โห
อ่า ใช่ ค่ะ แล้วก็รักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดนะคะ
ร่วมกันต้านยาเสพติดนะครับสีฟ้าอันนี้อะไร
อ่าสีฟ้ารวมพลังต้านยาเสพติด
แม่มาเยอะนะครับป้ายของสีฟ้าเนี่ยร่วมพลังกันดีจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะสื่อถึงพิษภัยของยาเสพติดนะ
ใช่ครับ เรามาเล่นกีฬาแล้วก็ต้านภัยยาเสพติดช่วยกันนะครับเพื่อเยาวชนของเราจะเป็นอนาคตของชาติต่อไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าสีสีฟ้านี่มาในคอนเซปต์ที่ดีนะ
ใช่ค่ะ
อ่าเข้ากับคอนเซปต์กีฬาสีเราด้วยนะครับ
ค่ะ
อะไรนะกีฬานักเรียนเพื่อรณรงค์รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
อ้าวสีต่อไป
ค่ะ สีชมพูนะคะ
สีชมพู
ดูดีๆนะคะมีท่านอาจารย์ปะปนอยู่แต่ดูไม่ออกนะคะตอนนี้นะคะ
อ่ามีครับมีดูดีๆนะครับแม่สีท่านรองวรวรันสารแก้วนะครับผม
ค่ะดรัมเมเยอร์นะคะเจนจิลาอรวีแล้วก็ณัฐริกานะคะป้ายสีอรดานะคะแล้วก็ธงนายปรุษนะคะ
ไหนคุณครูอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงคะคุณครูสุกัญญาศรีจันทร์นะคะ
คุณครูสอนภาษาจีนนะครับผม
ใช่ ค่ะ
มีความเชี่ยวชาญเรื่องภาษาจีนนะครับคุณครูสุกัญญาศรีจันทร์มาในคอนเซปต์อาเซียนอันนี้ชุดของประจำชาติอะไรเอ่ยคุณครูสุกัญญานะครับต่อต่อจากนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะอาเซียน ประเทศไทย
อ่าครับผม คุณครูสุกัญญานี่ถ้ามองไม่รู้นี่ไม่รู้ว่าเป็นคุณครูนะครับ
ค่ะกลมกลืนเลย
ตัวเท่านักเรียนเลย <laughs> จากหินแร่นะครับหมู่บ้านหินแร่ของเรานี่เองนะครับคุณครูสุกัญญาศรีจันทร์
ป้ายรณรงค์นะคะ
อันนี้มาในหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคมอาเซียนนะครับ อันนี้อาเซียนร่วมใจเด็กไทยก้าวไปก้าวไกลสู่อาเซียน เด็กชำวิทย์คิดพัฒนา
ชาววิทย์ มุ่งศึกษาสู่อาเซียน
โอเคครับนี่เรามีหลายภาษานะครับในภูมิภาคเอ้ยไม่ใช่ในโรงเรียนของเราเนี่ย
ค่ะ
ได้ได้หลายภาษานะครับ
สังคมพัฒนาชาวประชามุ่งพัฒนาสู่อาเซียนโอ้โห
อืม สู่อาเซียนนะครับเรากำลังจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนร่วมกันนะครับโดยเฉพาะสีชมพูนี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแน่พร้อมเพรียงนะครับความพร้อมเพรียงความสามัคคี สีชมพูต้องเป็นหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> นำโดยท่านรองรองผู้อำนวยการนะครับวรวรรณ
วรวรรณสันแก้ว
สันแก้วนะครับเอ้ยไม่ใช่สิวรวรันนะครับ
ค่ะ
อ้าวสีต่อไปสีนี้สี
สีส้ม
อะไรนะ
นะคะสีส้ม
สีส้มนะครับสีส้มสีสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบด้วย
ดรัมเมเยอร์นะคะก็คือปัทมานะคะนางสาวปัทมาและป้ายสีนิชานะคะ
ครับ ป่าน้องป่านะครับ <laughs> นายธนศักดิ์นะครับผู้ถือธง
ค่ะ
ตามด้วยขบวนอันนี้อะไรครับเนี่ย อ๋อมาในคอนเซปต์คอร์รัปชันนะครับคอร์รัปชันสีนี้เราจะรณรงค์คอร์รัปชัน <laughs> โอเค
เอ๊ะนี่เราจะโดนจับไหมคะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับก็คือทุจริตคิดโกงชาติจะพินาศอะไรนะครับมองอ่านไม่ทัน เกี่ยวกับการคอร์รัปชันนะครับก็คือรณรงค์นะครับให้รู้จักพิษภัยของการคอร์รัปชันเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับสีนี้ก็ทำทุกวิถีทางนะครับ เพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นปลอดการคอร์รัปชันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าไหนนะอาจารย์
แต่ที่แน่ๆสีส้มจะทำทุกวิถีทางที่จะให้ได้แชมป์ปีนี้นะคะ
ลืมลืมดูท่านอาจารย์สีส้มอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ยไปแล้วนะครับโอ้โหมองไม่ทันนะครับเร็วเหลือเกิน
ค่ะไปแล้วค่ะ
ครับในส่วนของสีส้มนะครับ
ค่ะ เอ่อแม่สีก็คือท่านอาจารย์ชูพงศ์
ท่านอาจารย์ชูพงศ์บุตรแก้วนะครับเป็นแม่สีของสีส้มนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าแม่สีเดินตาม <laughs> แม่สีเดินตามด้วยครับอ่านี่ครับครับผม ก็ผ่านไปนะครับในส่วนของขบวนนักกีฬาทั้งสี่สีนะครับ
ค่ะ
อ่านักกีฬา